สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดี FC ช่องบักกุ้งครับ วันนี้ผมได้ Marshall Emberton รุ่น 3 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องแท้ครับ สั่งจาก S ใหม่ๆนะครับ เพิ่งมาส่งเลย นะครับ ของแท้แน่นอนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่มีโลโก้ S นะครับ Emberton 3 นะครับ ก็อันนี้ผมแกะแล้วผมใช้คัตเตอร์กรีดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามายังไงนะแกะเลยนะครับ นี่ผมกรีดไปแล้ว เรามาดูข้างในกันครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ EST 1962 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูครับ ตรงนี้เขาจะใส่สาย USB ไว้นะครับ นี่ USB จะเปลี่ยนใหม่นะครับ จะเป็น Type C to Type C นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือน Emberton 1 กับ 2 ของรุ่นเก่าจะเป็น Type A แล้วก็มา C แต่อันนี้เปลี่ยนเป็น Type C กับ Type C เลยครับ อันนี้อันดับแรกนะครับ ให้ดูแล้วสายชาร์จเดี๋ยวผมใส่กลับเลย ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้พวกอะแดปเตอร์ที่มัน common กับทั่วไปอ่ะผมใช้อยู่นะพวกที่เป็นเทคโนโลยี PD Power Delivery นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา test ให้ดู ถัดมาก็จะเป็นซองซองจะเป็นแบบนี้นะ จะทำมาเป็นแบบใหม่เป็นหูหิ้วนะครับ จะเห็นว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่น1รุ่น2เขาจะมีเทปแปะ อ๋อ เปิดออกมา เห็นโลโก้แบบนี้ผมตามตรงเลยครับ ผมไม่ชอบเลยครับ นี่มันโลโก้เหมือนของที่มันก๊อปอะ แต่เป็นของแท้เนาะเขาเปลี่ยนใหม่นะครับโลโก้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่ผมไปสืบมาแล้วเนี่ยผมไม่ชอบตรงนี้ เห็นไหมมันมี ถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะ เขาจะทำไม่รู้ครับเขาจะทำเนียนตากว่านี้เหมือนนี้มันเหมือนพวก Marshall ของปลอมไง <laughs> ไม่ชอบเลยครับโลโก้ผมชอบโลโก้แบบเก่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นแค่คู่มือด้านใน กล่องนี้ก็ทิ้งไปเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับมีถุงหิ้วแบบนี้นะครับดึงขึ้นมาง่ายครับรุ่นนี้ ชอบดีไซน์ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับว่าเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ภายนอกเลยนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดๆจาก Emberton 2 กับ Emberton 1 2 กับ Emberton 3 ที่ต่างกันเลยเนี่ยครับตรงนี้ครับ นี่ ปุ่มเปิดเขาจะเปลี่ยนนะครับ นี่ ไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มบลูทูธเปลี่ยนนะครับผิวเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ตัว Emberton 2 แต่ไม่เชิงว่าเหมือนเป๊ะนะนี่ตรงนี้เปลี่ยนไป ครับ ด้านหลังมี สกรีน คมชัดนะครับซิลิโคนแล้วก็ที่เพิ่มมานี่ครับตัว body เขาจะมีหิ้วคล้ายๆกับตัว Middleton นะครับ Middleton นี่ครับตรงนี้พอร์ต USB Type C นะ ไฟดูสวยไปอีกแบบครับ เดี๋ยวผมแกะซิลิโคนให้ดูนะครับ เบื้องต้นให้ดู แกะซิลิโคนให้ดูก่อนที่เราจะไปลองฟังเสียงกันนะครับส่วนคลิปผ่าเครื่องเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับผมขอทำใจฟังก่อน <laughs> ผมจะผ่าเครื่องให้เพื่อนๆดูนะอย่างนี้ราคาศูนย์ก็จะอยู่ที่เกือบๆน่าจะ 7,000 ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมได้โปร 9.9 มาก็ได้ คูปองมาลดไป1,000 กว่าบาทเลยนะครับ 1,500 1,600 เลยก็จะได้ราคาสัก 6,000 นิดๆนะครับของแท้ เท่าที่ผมลองฟังไปเมื่อช่วงเที่ยงนะ มันก็เพราะนะครับเสียงค่อนข้างปรับปรุงพอสมควรนะ เดี๋ยวให้ดูซิลิโคน นี่นะตรงนี้เขาจะมี ซิลิโคนเขาจะเป็นร่องให้ ใส่กับไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูใหม่อันนี้กดไม่ได้ละกดเปิดไม่ได้ละต้องกดย้ายมากดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับไฟเขาจะเป็นนี่เป็นหลอดเป็นหลอดโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นดูอีกทีนึงนะครับเห็นไหม แล้วก็ซิลิโคนเขาก็จะไปรับเนี่ย ตัวตะข่ายรับเห็นไหมครับชัดเลย อันนี้ อันแรกเลยที่เห็นชัดนะครับน็อตเปลี่ยนไป เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมไปเอาน็อตตัว Emberton 1มาให้ดูรุ่นพวก Emberton 1มาเทียบแต่ละจุดให้ดู นะครับสักครู่นะครับ นี่อันนี้เป็น Emberton 1กับ Emberton 2หน้าตาเขาจะคล้ายๆกันนะ Emberton 1กับ2บอร์ดก็คล้ายกัน นี่ครับ นี่ Emberton 1นะครับ เขาจะเปิดแบบนี้ครับ Emberton 1จะเห็นว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนไปเลย ไฟเขาจะเป็นเนี่ย ไม่เป็นแบบนี้นะครับไม่เป็นแบบนี้3นี่เปลี่ยนไปเลย ตัวน็อตเนี่ยก็ ไม่เหมือนกัน1 2เนี่ยเขาจะคล้ายๆกันนะเห็นไหมตรงนี้เขาจะเป็นเมื่อก่อนเขาจะเป็นประแจแบบนี้ นะครับเป็น T8 อันนี้รุ่น1นะครับ นี่โลโก้เมื่อก่อนเขาจะไม่มีพื้นหลัง แต่นี้มันมีดำๆเนี่ยผมขัดใจมากเลยมันเหมือนของปลอมครับ <laughs> อันนี้ฝากถึง Marshall ไม่ถูกใจจริงครับโลโก้ไม่สวยครับไม่ชินตา เพราะว่ารุ่น2นี่เขาจะสวยมากนะครับรุ่น1รุ่น2นี่โลโก้เขาจะเนียนตากว่า อันนี้มันดูไม่เนียนตามันดูไม่ชินยังไงไม่รู้หรือเราชินกับ รุ่นเก่าๆก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวสักพักก็คงชิน <laughs> ติอันดับแรกในการดีไซน์เลยผมติโลโก้ครับนี่ อ่ะก็นอกนั้นก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆเดิมหมด body ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะ body ภาพรวมนี่เปลี่ยน คล้ายแค่รูปทรงนะครับคล้ายแค่รูปทรง ตรงนี้ก็ตะข่ายก็คล้ายๆกันนะลักษณะการสาน ตัวพวกหนึ่งจะนูนขึ้นมาก่อนนี่หนึ่งนูนขึ้นตัวนี้จะไปพอดี มันจะโผล่ขึ้นมาน้อยกว่าแต่อันนี้มันจะโผล่ขึ้นมาเยอะกว่า รุ่นหนึ่งมันจะโผล่เยอะอันนี้โผล่ขึ้นมาแต่ว่า ก็จะชิดกับตัวขอบมากกว่าแต่ตรงข้างในเขาลงลึกกว่านะครับ ลงลึกกว่ารุ่น ไม่รู้นะครับผมบางทีก็อาจจะไปใส่กับตัวบางรุ่นก็อาจจะได้เพราะตัว Emberton 1 2 จริงก็ตะข่ายเขาก็มีหลายโมเดลนะมีทั้งแบบที่เป็นตะแกรงเหล็กอยู่ตรงนี้กับอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีตะแกรงเหล็กนะถ้าใครเป็นช่างนะเราจะเห็นหลายแบบเลยครับว่าตะแกรงของ Marshall Emberton รุ่นเก่าๆเนี่ยไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวครับมีหลายโมเดลเหมือนกันนะครับรวมถึงบอร์ดด้วยก็มีหลายโมเดลนะครับในเวอร์ชัน1 2 เองมีหลายโมเดลมากนะครับ เท่าที่ผมเห็นผ่านตานี่ที่แน่ๆเจอบ่อยๆเลยคือ3โมเดลนะ บอร์ดนะครับ อาจจะมีถึง5นะครับอาจารย์ผมเคยบอกว่ามีเยอะกว่านั้นอีกนะครับ แม้กระทั่งซื้อมาจากศูนย์เดียวกันก็เห็นได้หลายโมเดลเนาะ อ่ะ จะมาดู Emberton 3 ต่อนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบกลับแล้วจะลองเสียงให้เพื่อนฟังนิดนึง เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน เสียงปิดจะเบาลงกว่ารุ่นหนึ่งเยอะ แต่ผมว่ารุ่นนี้มันถอดซิลิโคนยากนิดนึงเพราะว่ามันมีร่องมีหลุมเยอะเนาะเราใส่มันต้องใส่ให้พอดีเป๊ะนะเดี๋ยวผมจะลองใส่กลับ ค่อนข้างพอดีเป๊ะเลยครับ ซิลิโคนพอดีมากๆ แอบใส่ยากนิดนึงหรือเรายังไม่ชินก็ไม่รู้ มันพอดีมาก ดันมาลงล็อกทางนี้ก่อน แล้วก็นี่ครับตรงนี้เห็นไหม จะต้องลงล็อกตรงนี้ก็มีสลักล็อกต้องลงล็อกพอดีทั้งหมด เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ รีวิวผมจะไม่ได้ละเอียดนะผมไม่ใช่มืออาชีพแบบรีวิวลำโพงเท่าไหร่ผมเป็นช่างนะครับ เบื้องต้นผมจะให้ฟังเสียงนะวันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาลื้อไอ้ตัวนี้ให้ดูว่าด้านในเขาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้ครับว่าเป็น power delivery ไหม อย่างพวก Stockwell 2นะผมเห็นเลยครับว่าเขาเป็น power delivery power delivery ก็คือ เขาจะยกแรงดันขึ้นมาชาร์จด้วยนะครับ รุ่นนี้ไม่นะครับไม่เป็นนะครับไม่ยก ชาร์จ5โวลต์ปกตินะครับ เป็นธรรมดาเหมือนกันครับระบบชาร์จไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นึกว่าเขาจะชาร์จเหมือนพวก Stockwell เนี่ยเขายกแรงดันขึ้นไปที่ 12 โวลต์เลย อันนี้เป็นปกติครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ก็ชาร์จ 9 แอมป์9 วัตต์เหมือนเดิมครับ 9 วัตต์ ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับสำหรับระบบชาร์จ มาฟังเสียงกันสักนิดนึง เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเปิดเสียงให้ฟังผมก็จะรีวิวแบบช่างๆนี่แหละครับไม่ใช่นักรีวิวลำโพงมืออาชีพอะไรครับอยากให้เพื่อนได้เห็นนะ ตัว Emberton 3 จะอยู่ด้านบน Emberton 1 อยู่ด้านล่างแต่ผมว่า Emberton 1 คงได้ยินได้ฟังกันมาพอสมควรแล้วนะครับ จะลองเปิด ดนตรีให้ฟังเลยแล้วกัน ก็จะใช้ดนตรีที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่องผมจะโดนแบนนะครับขออนุญาตใช้พิณอีสานลำซิ่งแล้วกันนะครับผมเป็นคนอีสานนะครับเดี๋ยวลองฟังดูกันนะครับ ว่าเสียงจะออกมาประมาณไหนครับ โอเคครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ เสียงก็เห็นได้ชัดเลยคือเสียงเบสเขาจะมาเป็นลูกมากขึ้นนะครับ เสียงแหลมอาจจะดูบ้าง แต่ว่าผมเท่าที่ผมฟังอีกเพลงที่มันเป็นเพลงนะผมฟังลูกทุ่งก็จะเสียงร้องค่อนข้างที่จะออกชัดเสียงกลางอย่างนี้ครับ เสียงนักร้องก็จะออกมาค่อนข้างได้ยินชัดนะครับ เสียงเบสนี่มาดีขึ้นนะครับ โดยรวมผมว่าดีขึ้นกว่า รุ่น 1 กับรุ่น 2 ครับ อันนี้เป็นความเห็นช่างนะครับ ใดๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเพื่อนๆใครจะซื้อนะครับ อยากให้ลองไปฟังตัวจริง หูผมอาจจะไม่ชอบเหมือนหูเพื่อนๆครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย Marshall มันดีแต่รูปลักษณ์ เสียงมันไม่ได้เรื่อง ก็ท่านอาจจะชอบแนวของ Harman Kardon ก็ได้ อาจจะไปชอบ Fender ก็ได้ อาจจะไม่ได้ชอบแนวเสียงใสๆเหมือน Marshall ก็ได้นะครับ ส่วนเอกลักษณ์ของเขา Marshall ยังอยู่เนี่ยคือความเสียงใสนะ เสียงใสฟังเสียงดนตรีมันมาครบนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ Marshall ส่วนตัวเองผมเนี่ยผมฟังในห้องนะครับ ฟังในพื้นที่แคบๆเนี่ยผมจะนิยมฟัง Marshall แต่ถ้าพื้นที่โล่งกว้างพื้นที่ ที่มันกว้าง outdoor เนี่ยผมก็จะใช้พวก BB ของ JBL หรือ Harman Kardon รุ่นใหญ่ๆนะครับในการฟัง มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ต้องลองไปฟังนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Emberton รุ่นนี้นะครับ จะสามารถเชื่อมต่อกับแอป Marshall ได้นะครับ แล้วผมก็จะให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้สามารถปรับ EQ ได้ 3 โหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบธรรมดาพื้นฐานเลยนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ย อันนี้ตัวแรกตัวธรรมดานะครับ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ boost เบสครับ คือเบสจะเสียงแน่นขึ้นมานะครับ กับเสียงแหลมจะออกมาชัดเจนเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโหมดที่ใช้ฟังนะ บางทีเราอาจจะฟังข่าวฟังกีฬาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นโหมดตรงนี้แล้วก็ปรับได้นะครับ ส่วนผมจะชอบฟังโหมดกลางนะ นี่ได้มาเหมือน Emberton 2 เลยครับ โหมดนี้นะ ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปดูได้นะครับ จะชาร์จแบตเตอรี่แบบไหนนะครับ นี่เห็นไหม ผมก็จะตั้งไว้ max เลย นี่เขาจะบอกอธิบายครับ เราตั้งค่าได้นะครับ มีเพิ่มเติมมา ก็จะมีลูกเล่นให้ประมาณนี้ สำหรับรีวิวเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะไม่ได้ทำละเอียดมากนะ อาจจะมีเพื่อนๆคนอื่นนะครับทำมาแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะ ก็จะรีวิวโหมดพื้นฐานให้เห็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ